สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ซีรีส์คุณภาพที่ไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับหายนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ที่คลื่นสึนามิทับถมใส่ฟุกุชิมะในเรื่อง The Days หรือชื่อภาษาไทยวันวิบัติ น่าจะเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับคนที่ชอบติดตามเนื้อหาที่ดัดแปลงมาจากเรื่องจริง ในเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิสูง สิบห้า เมตรซัดถมใส่ไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด กลายเป็นฝันร้ายครั้งใหญ่สำหรับผู้คนในประเทศญี่ปุ่น ทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งรัฐบาลและอาสาสมัครต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อกอบกู้สถานการณ์ในครั้งนี้ ความน่าสนใจของซีรีส์ชุดนี้กับเนื้อหาความยาวทั้งหมดแปดตอนก็คือ การพาคนดูเข้าไปสำรวจทุกซอกทุกมุมแบบละเอียดยิบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เราจะได้เห็นการสำรวจความผิดพลาดของตัวละครที่ประมาทละเลยหน้าที่ทั้งภาครัฐและนายทุน มันเต็มไปด้วยบรรยากาศที่กดดันและตึงเครียดเมื่ออ้างอิงจากเรื่องจริงเนื้อหาก็เลยครบถ้วน ทั้งงานภาพและโปรดักชั่นทำออกมาได้ดีมากๆเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือเนื้อหาที่ไม่ได้มุ่งไปคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือทุกคนพยายามหาทางออกร่วมมือการฝ่าฟันอุปสรรคสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ วิธีการนำเสนอก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างจริงจังดุดันตามสไตล์ญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นภาพสึนามิยักษ์ที่ทำออกมาได้อย่างน่าสยดสยองทำให้คนนอกเนี่ยได้เข้าใจอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมีความเสียหายมากกว่าที่คิด และหลายศตวรรษแล้วที่ประเทศสวยงามแห่งนี้ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้อยู่ตลอดเวลา เนื่องจากสร้างมาจากเรื่องจริง จึงทำให้อารมณ์ของคนดูนั้นลุ้นระทึกในทุกๆตอนเลย และทำให้เกิดความรู้สึกที่อยากจะเอาใจช่วยพวกเขาด้วย เพราะผู้ชมนั้นได้เห็นข้อเท็จจริงในทุกแง่ทุกมุม เรียกได้ว่าเป็นงานคุณภาพจริงๆ สามารถรับชมได้แล้วนะครับทั้งหมดแปดตอนใน Netflix